คลิปนี้จะชวนมาเปิดไพ่ให้กับคนวันอาทิตย์กันนะคะ เกี่ยวกับการเงิน การงานและความรักค่ะ มาดูกันเลย การเงิน การงาน และความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ ว่าคนวันอาทิตย์ กับเรื่องราวทั้งสามอย่างในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ไพ่คนวันอาทิตย์ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ ใบแรกมาในเรื่องของการเงิน มันคือความรู้สึกติดขัด จะไปก็ไปไม่สุด มีเรื่องราวภาระในการใช้จ่ายเงิน ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับเงินส่วนตัวของคุณนะ แต่คุณอาจจะต้องไปผูกติดหรือใช้หนี้ หรือช่วยเหลือคนใกล้ชิดคนในครอบครัวอีกด้วยช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของการค้ำประกันเซ็นสัญญาหรือช่วยเหลือใครก็ตามแต่ค่ะ เพราะมีเกณฑ์มากว่าคุณจะไม่ได้เงินคืน จึงจะต้องใช้ความรอบคอบ ทำตัวเล็กๆไว้เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ส่วนเรื่องการงานน่าสนใจสุดๆ ดูแล้วคุณมีเรื่องที่จะต้องไปฟาดฟันไปแข่งขันหรือให้ได้มาซึ่งความสำเร็จอะไรสักอย่างแล้ววิธีเดิมๆ วิธีเก่าๆ เบเบที่เคยใช้มันไม่ work แล้วค่ะ งานนี้คุณต้องใช้ tactic ใช้วิธีที่มันมีความแปลกใหม่ หรือทางที่คุณไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ ซิกแซกอะไรนิดนึง เพื่อให้ได้ความสำเร็จนั้นมา ซึ่งจะต้องระวังในเรื่องของการทำอะไรจนเลยเถิด แล้วกลายเป็นข้อผิดพลาด กลายเป็นในเรื่องของการงุบงิบช่อโกงหรือทำอะไรที่ไม่ดีนะคะ มันเป็นเส้นบางๆเนอะระหว่างความแบบวิธีที่มันน่าสนใจหรือว่าแปลกใหม่กับวิธีที่มันอาจจะดูแล้วเป็นกลโกงเป็นเลขกลนิดนึงอย่างเงี้ย ตรงนี้แหละค่ะที่ต้องระมัดระวังเนาะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรัก คุณมีเกณฑ์ในการเดินทางเยอะมากๆเลยในช่วงระยะเวลานี้สำหรับคนวันอาทิตย์ ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวคนรัก พ่อแม่ลูกหลาน ดังนั้นจึงเตือนว่าอย่าลืมในเรื่องของการติดต่อพูดคุย วิดีโอคอลหาโทรหาเพื่อไม่ให้ดูห่างไกลมาก อย่าทำงาน อย่ามัวแต่ออกข้างนอกจนลืมในเรื่องของการใส่ใจรายละเอียดน้อยๆกับคนในครอบครัวของคุณนะคะ และนี่ก็คือการเงิน การงานและความรักหรือความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้ค่ะ